สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางกนกวรรณ พึ่งสาระ ตำแหน่งนักวิชาการคลังชำนาญการ กองตรวจสอบระบบการเงินบัญชีท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น วันนี้จะพูดถึงเรื่อง การรับเงินและการควบคุมใบเสร็จรับเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ โดยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยรายได้และการจ่ายเงินของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2562 ข้อที่ 16 ได้กำหนดว่า การรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินของสถานศึกษา ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยอนุโลม ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้มีระเบียบว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ข้อ 9 ได้กำหนดว่า การรับเงินให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ชำระเงินทุกครั้ง ดังนั้น สถานศึกษาเมื่อได้รับเงินก็ต้องออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ชำระเงินทุกครั้ง และการใช้รับเงินนั้นให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเล่มเดียวกันรับเงินทุกประเภท ยกเว้นหากสถานศึกษารับเงินเป็นจำนวนมาก ก็สามารถแยกเล่มเพื่อจัดเก็บได้ เช่น การรับเงินค่าบำรุงการศึกษา การรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ชำระเงินผ่านช่องทางการให้บริการของสถาบันการเงิน และผู้ให้บริการทางการเงินอื่น ๆ เช่น ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ตู้ ATM โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต QR Code บาร์โค้ด จุดรับบริการชำระเงิน ให้สถานศึกษาถือหลักฐานการชำระเงินที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกให้ เป็นหลักฐานการรับเงิน ในกรณีผู้ชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ประสงค์จะขอรับใบเสร็จรับเงินจากสถานศึกษา ก็ให้สถานศึกษาออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ชำระเงิน สำหรับการรับดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร สถานศึกษาไม่ต้องออกใบเสร็จรับเงิน สามารถใช้หลักฐานการรับโอนเงินจากสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของสถานศึกษาได้ ใบเสร็จรับเงินของสถานศึกษาให้มีสาระสำคัญอย่างน้อยดังต่อไปนี้ ให้มีตราเครื่องหมายและชื่อของสถานศึกษา มีเล่มที่เลขที่ของใบเสร็จรับเงิน มีที่ทำการของสถานศึกษา วันเดือนปีที่รับเงิน ชื่อและชื่อสกุลของผู้ชำระเงิน รายการแสดงการรับเงินว่าชำระเงินเป็นค่าอะไร จำนวนเงินที่รับชำระทั้งตัวเลขและตัวอักษร พร้อมทั้งต้องมีข้อความที่ระบุว่าได้มีการรับเงินถูกต้องแล้ว แล้วให้ลงลายมือชื่อพร้อมชื่อในวงเล็บและตำแหน่งผู้รับเงินอย่างน้อยหนึ่งคน ใบเสร็จรับเงินทุกฉบับให้มีสำเนาใบเสร็จรับเงินอย่างน้อยหนึ่งฉบับเย็บติดไว้กับเล่ม ให้หน่วยงานคลังของสถานศึกษาจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน เพื่อให้ทราบและตรวจสอบว่าได้จัดพิมพ์จำนวนเท่าใด และได้จ่ายใบเสร็จรับเงินเล่มใด หมายเลขใดถึงหมายเลขใด ให้เจ้าหน้าที่ผู้ใดไปดำเนินการจัดเก็บเงิน เมื่อวันเดือนปีใด พร้อมทั้งให้ลงลายมือชื่อผู้รับและผู้จ่ายใบเสร็จรับเงินให้ครบถ้วน เมื่อสิ้นปีงบประมาณ ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังของสถานศึกษา รายงานการใช้ใบเสร็จรับเงินที่อยู่ในความรับผิดชอบ เล่มใด เลขที่ใดถึงเลขที่ใด และได้ใช้ใบเสร็จรับเงินไปแล้วเล่มใด เลขที่ใดถึงเลขที่ใด โดยให้รายงานผ่านปลัด เพื่อเสนอให้ผู้บริหารท้องถิ่นทราบ ภายในเดือนตุลาคมของปีถัดไปค่ะ ใบเสร็จรับเงินเล่มใด เมื่อใช้รับเงินของปีงบประมาณใดแล้ว ให้ใช้รับเงินภายในปีงบประมาณนั้นเท่านั้น เมื่อขึ้นปีงบประมาณใหม่ ก็ให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเล่มใหม่ สำหรับใบเสร็จรับเงินฉบับใดที่ยังไม่ได้ใช้ ให้คงติดไว้กับเล่ม แต่ให้ปรุ เจาะรู หรือประทับตราเลิกใช้ เพื่อมิให้นำมาใช้รับเงินได้อีก ใบเสร็จรับเงินของสถานศึกษา ห้ามขุด ลบ แก้ไข เพิ่มเติมจำนวนเงินหรือผู้ชำระเงิน หากมีใบเสร็จรับเงินฉบับใดลงรายการผิดพลาด ให้ขีดฆ่าจำนวนเงินและเขียนใหม่ทั้งจำนวน พร้อมทั้งให้ผู้รับเงินลงลายมือชื่อกำกับการขีดฆ่าไว้ด้วย หรือขีดฆ่ายกเลิกการใช้ใบเสร็จรับเงินทั้งฉบับ โดยให้มีใบเสร็จรับเงินทั้งต้นฉบับและสำเนาติดไว้กับเล่ม และออกใบเสร็จรับเงินฉบับใหม่แทน ให้หัวหน้าหน่วยงานคลังของสถานศึกษา เก็บรักษาสำเนาใบเสร็จรับเงินที่ยังมิได้ตรวจสอบไว้ในที่ปลอดภัย อย่าให้สูญหายหรือเสียหายได้ รายละเอียดสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ตามระเบียบดังกล่าวข้างต้น หากมีประเด็นข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์ หมายเลข 02 241 9026 สำหรับวันนี้ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ